สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ ที่ดองกับทุกคนไว้นานมากๆนะสำหรับ Favorite Eye Palette นั่นเองค่ะ ลูกหมีก็คัดมาให้แล้วนะคะสิบ Eye Palette นะคะที่ลูกหมีใช้แล้วก็ชอบในช่วงนี้นั่นเองค่ะบอกเลยว่าเป็น Eye Palette ที่เราใช้แล้วก็ชอบจริงๆนะคะก็สภาพก็คือแบบอืมตามที่เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันแน่นอนค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ palette แรกเลยนะคะสำหรับวันนี้ลูกหมีอาจจะไม่ได้ทาลงตาให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรา swatch ลงแขนให้ดูเนาะว่าแต่ละ palette มีโทนสีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เนื้อ glitter เนื้อ matte เนื้อ shimmer เป็นประมาณไหนนั่นเองค่ะ palette แรกวันนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะทาดาสำหรับแบรนด์ Rom&nd นะคะ Better Than Palette สีเบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ Mahogany Garden นะคะ จะบอกว่า palette นี้เป็น palette ที่ลูกหมีหยิบใช้บ่อยมากๆค่ะทุกคนแล้วก็เป็นโทนสีที่เราชอบมากๆนะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำตาลอุ่นๆนั่นเอง feel สาว autumn อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าทั้งเนื้อ matte นะคะ แล้วก็เนื้อ shimmer รวมถึงเนื้อ glitter ด้วยค่ะ glitter ก็จะมีให้เลือกทั้ง glitter แบบว่าเนื้อละเอียดนะคะ แล้วก็ glitter ที่เป็นเม็ดที่แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึง แบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบรนด์เกาหลีที่ทำอายแชโดว์ได้โอเคมากๆเลยค่ะทุกคนคือเนื้อสีชัดนะคะ แบบไม่ต้องบิ้วทับหลายรอบค่ะทุกคนสีก็คือชัดแล้วนั่นเองนะส่วนโทนสีนะคะ ก็จะมีโทนสีอ่อนที่เราสามารถแบบว่าทาเป็น base ตาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็บิ้วเข้มขึ้นเข้มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีที่เข้มขึ้นมาตรงนี้นะคะ สามารถนำมาคัดเบ้าหรือว่าทำเป็นอายไลเนอร์ก็ยังได้ จริงๆวันไหนที่เราอยากได้ลุคโทนน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ง everyday หรือว่าแต่งให้มีความจัดหนักจัดเต็มขึ้นลูกหมีว่า palette เนี่ยก็เอาอยู่ค่ะ ก็ส่วนตัวชอบมากๆนะคะ ลองดูกันได้สำหรับ palette นี้ใช้จริง เพราะว่าสภาพก็คือขุ่นแล้วก็เยินมากๆนะคะสำหรับ palette ที่สองนะคะ ก็ยังคงอยู่ในแบรนด์ Rom&nd เหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่ว่าเหมือนน้องจะย่อขนาดจาก palette นี้นะคะ เหลือแค่สี่หลุมเท่านั้นค่ะ จริงๆ palette เนี้ยลูกหมีว่าโทนสีก็คือแบบเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับ palette นี้นะคะเขาก็เหมือนเลือกแบบว่าโทนสีที่คิดว่าน่าจะใช้ได้จริง แล้วก็หยิบใช้ได้บ่อยนะคะ เข้ามาให้ในนี้แล้วนั่นเองนะสำหรับ palette เนี้ยลูกหมีไม่แน่ใจเลยว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีหรือลูกหมีขึ้นเทคไว้ให้แล้วกันนะคะ แต่ว่ามันเขียนว่าเบอร์ศูนย์สามมีทั้งน้ำตาลอ่อน กลางแล้วก็เข้มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีตัว glitter shimmer ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับแบบว่าทาหัวตาหรือว่ากึ่งกลางตาของเราทำ dolly eye ใดๆก็ได้นั่นเองค่ะสำหรับสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าเออ palette เนี้ยมันจัดหนักจัดเต็มเกินไปเราเป็นคนที่แต่งหน้าแบบ plain ๆไม่ได้แบบมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะคะ แต่งใน everyday ประมาณนี้ลูกหมีว่า palette เนี่ยก็คือโอเคแล้วนะคะสีหลุมนี้ก็เป็นสีที่ใช้ได้จริงทั้งสี่อันเลยค่ะแล้วก็เป็นโทนน้ำตาลที่ถูกต้องค่ะมา palette ที่สามกันบ้างค่ะลูกหมีขอย้ายมาเป็นโทนแบบว่าชมพูอมน้ำตาลกันนิดนึงนะคะทาดาสำหรับนี่เลยค่ะคือ Peripera นะลูกหมีไม่แน่ใจอีกแล้วนะคะว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะเพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีอีกแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สามค่ะเดี๋ยวลูกหมีขึ้นเทคไว้ให้ละกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง palette ที่เราใช้แล้วก็ชอบแล้วก็หยิบใช้บ่อยเหมือนกันค่ะซึ่งโทนสีของเขาเนี่ยก็จะมีครบๆเหมือนกันค่ะทุกคนจะมีตั้งแต่โทนแบบว่า nude nude นะคะสีแรกเนาะที่แบบว่าเป็นสีอ่อนๆนะคะไอสีแบบพวกอ่อนๆอย่างเงี้ยลูกหมีว่ามันเอามาทาพวก base ตาได้ดีค่ะทุกคนแล้วเราค่อยบิ้วสีที่เข้มขึ้นมาได้นะคะ palette นี้ก็มีทั้งเนื้อ matte นะคะแล้วก็เนื้อ shimmer glitter นะคะรวมถึง matte ที่ผสม glitter ด้วยก็มีนะคะแล้วก็จะมีทั้ง glitter แบบเนื้อละเอียดแล้วก็เป็นเนื้อที่ใหญ่ค่ะเป็นโทนที่ใช้ง่ายนะคะสามารถใช้ใน everyday ได้เหมือนกันค่ะทุกคนก็จะเป็นโทนชมพูติ่งน้ำตาลนั่นเองเนาะมีว่าโทนสีเขาเนี่ยไม่ชัดเท่าออของ Romand ค่ะทุกคนแต่ว่าก็เป็น palette เกาหลีที่สีแบบสวยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องบิ้วทับมากกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าสีก็ถือว่าชัดในระดับกลางๆละกันค่ะไม่ได้ถือกับไม่ได้ถึงกับแบบว่าอ่อนอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าปกติเราแต่งหน้าโทนชมพูจ๋าๆแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ค่อยชอบลองใช้เป็นพวก palette ที่มีชมพูติ่งน้ำตาลแบบนี้นะคะมันจะทำให้ลุคเราอะดูละมุนมากยิ่งขึ้นด้วยอย่างลูกหมีเองอะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยแต่งโทนชมพูหวานสักเท่าไหร่ค่ะเราจะมีความแบบตุนๆน้ำตาลนิดนึงลูกหมีว่ามันจะเข้ากับลูกหมีมากกว่านั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่ชอบโทนชมพูที่มีความแบบนัวๆละมุนละมุนก็ลองดูสำหรับ palette นี้ได้ค่ะต่อมานะคะ palette ที่สี่กันบ้างค่ะสำหรับอันนี้ลูกหมีก็จะเลือกมาเป็นโทนแบบชมพูตุนๆน้ำตาลเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะย้ายมาในขนาดมินินั่นเองค่ะอันนี้เป็นแบรนด์ไทยของเรากันบ้างนะคะสำหรับแบรนด์ซาสิค่ะ Collection Girl Can Be Unique Eyeshadow Palette นะคะอันนี้ลูกหมีเลือกเป็นสี ศูนย์หนึ่ง Unique Pink มาเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเออเขาทำโทนสีได้แบบว่าลงตัวนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนั่นเองค่ะก็จะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะรวมถึง glitter แล้วก็เนื้อ matte ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะอันนี้ก็สามารถแบบว่าใช้สีอ่อนนะคะทาเป็น base ตาของเราได้เลยแล้วก็อาจจะเป็นเนื้อ shimmer ทานะคะแล้วก็ตามด้วยสีเข้มนะคะเป็น cut เบ้าเนาะแล้วก็ตามด้วยแบบว่า glitter นะคะบริเวณกึ่งกลางตานะคะก็ครบจบใน palette เดียวเลยค่ะลูกหมีว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมือใหม่นะคะหรือว่าสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นคนที่แต่งตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ได้จริงทุกสีแบบว่าฉันซื้อมาแล้วเออมันคุ้มนะคะสำหรับ mini eye palette ลูกหมีว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเพราะว่าเหมือนแบบว่าฉันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะทุกคนคือเหมือนสีที่เขาเลือกมาให้เราก็สามารถใช้มันได้เลยนั่นเองค่ะ palette ต่อมานะคะก็จากแบรนด์ Etude นั่นเองค่ะทุกคนทาดาสำหรับ palette นี้ทุกคนอาจจะเห็นลูกหมีใช้ใน How to เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ Etude นะคะ Play Tone Eye Palette ค่ะสี Wood Brick นะคะโทนสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่ว่าจะเป็นน้ำตาลอมแดงๆนิดนึงนะคะก็มีให้เลือกทั้งเนื้อ matte นะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte ที่เป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลนูดๆนะคะสามารถทาเป็น base ตาของเราได้เนาะแล้วก็น้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะคะอันเนี้ยจะเป็นน้ำตาลอมแดงนิดนึงใช่ไหมคะแล้วเนี้ยก็จะเป็นโทนน้ำตาลที่ดูเข้มที่สุดแล้วอาจจะไม่ได้เข้มแบบเข้มถึงขั้นที่นำมาทำเป็นอายไลเนอร์ได้หรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าลูกหมีว่าเออมันก็เป็นโทนสีที่สามารถนำมาคัดเบ้าได้อยู่นะคะแล้วก็เป็นโทนสีที่สามารถใช้ได้จริงด้วยนั่นเองค่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า palette ของ Etude ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ลูกหมีชอบเหมือนกันนะคะเพราะว่าในลุค How to การแต่งหน้าต่างๆบางทีเราก็แบบว่าส่วนใหญ่เรียกได้ว่าส่วนใหญ่เลยลูกหมีก็ชอบใช้ palette ของ Etude นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นแบรนด์เกาหลีที่สีชัดค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ว่าจะออกคอลเลกชันไหนมาก็คือ packaging แบบว่าน่ารักมากนะคะอย่างรุ่นนี้ก็คือ packaging อาจจะแบบ minimal minimal ใช่ไหมคะแต่ว่าบางรุ่นที่เขา X กับพวกสมมติ X กับ Hershey หรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่เรารู้สึกว่าเออ eye palette เขาทำออกมาได้ดีนะคะอันนี้ไม่แน่ใจแล้ว palette ที่เท่าไหร่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า palette ที่หกนั่นเองค่ะสำหรับแบรนด์ Etude เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็น Etude Play Color Eye Mini เอ่อ Object นะคะสี Antique Candlestick ค่ะทุกคนซึ่ง palette เนี้ยเป็น palette แรกๆที่ลูกหมีแบบว่าเริ่มใช้เป็นโทนสีน้ำตาลเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออการแต่งตาโทนสีน้ำตาลแบบนี้มันก็ละมุนดีเหมือนกันนะแล้วหลังจากนั้นลูกหมีก็เออแต่งตาโทนน้ำตาลมากขึ้นนะคะสังเกตได้ว่าคือหลุม glitter ก็คือบุบไปครึ่งเกินครึ่งแล้วนะคะไม่แน่ใจเลยว่ารุ่นนี้มันยังมีขายอยู่ไหมเพราะว่าลูกหมีก็คือโดนน้องเขามานานมากๆแล้วนะคะเขาเป็นสีสีที่แบบใช้ได้จริงนะคะทุกคนก็จะเป็นโทนอ่อนเข้มเข้มขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็น glitter ใช่ไหมคะโทนน้ำตาลอมแดงๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะไม่ได้แดงเท่าอันนี้นะคะอันนี้เขาจะมีความน้ำตาลที่ตุ่นๆแต่ว่าติ่งแดงมันนิดเดียวติ่งแดงก็คือจะเป็นสีนี้ค่ะที่เหลือเขาก็จะเป็นโทนน้ำตาลส่วน glitter จะเป็นน้ำตาลทองนะคะอันนี้คือ glitter สวยมากทาหัวตาคือวิ้งขึมากนะคะต่อมานะคะก็จะเป็น mini eye shadow palette อีกหนึ่งอันนะคะซึ่งอันนี้ลูกหมีเพิ่งตำมาได้ไม่นานค่ะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ตำมาก็คือหยิบนางใช้บ่อยมากๆนะคะแล้วก็เป็นโทนสีที่เรารู้สึกว่าเออสวยแล้วก็ใช้ได้จริงเช่นกันค่ะสำหรับนี่เลยนะคะของ ทรี ซี อี ค่ะทุกคน Mini Multi Eye Color Palette นะคะอันนี้จะเป็นสี Almond Fudge ค่ะก็จะเป็นโทนแบบน้ำตาอม เหลืองๆไหมคะ แล้วก็อมทองทองค่ะทุกคนดูอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเอ๊ะมันใช้ได้จริงใช่ไหมจะบอกว่ามันเป็นโทนสีที่สวยมากค่ะทุกคนสำหรับสีแรกเขาจะเป็นเนื้อ matte ที่มีความผสม shimmer เบาๆใช่ไหมคะสีเนี้ยบางทีอาจจะดูเหมือนใช้ยากใช่ไหมคะสีแบบอารมณ์คาราเมลคาราเมลนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าจะบอกว่าพอเวลามันมาอยู่บนเปลือกตาของเราแล้วนะคะ มันเป็นสีที่สวยมากค่ะทุกคนมันจะเป็น บอกไม่ถูกคือมันเป็นน้ำตาลอมเหลืองสีสีอารมณ์แบบฟักทองอ่ะทุกคนอธิบายไม่ถูกจริงๆสีเนี้ยแต่ว่าเวลามันมาอยู่บนเปลือกตาเราแล้วแบบเออมันสวยนะคะนี้ก็ตัว glitter เนี่ยจะเป็น glitter แบบเม็ดใหญ่นิดนึงค่ะจะไม่ได้เป็น glitter เนื้อละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าเวลาทาก็คือสวยเหมือนกันค่ะสำหรับสีสีนี้ลูกหมีว่าใช้คู่กันลงตัวหมดเลยนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่ง palette ที่เราใช้แล้วก็ชอบมากๆค่ะอันนี้น่าจะเป็นอันที่แปดแล้วไหมนะอันนี้เป็นของแบรนด์เมลินดาค่ะแปดกับเก้าลูกหมีขอรวมกันไปเลยนะ Color Code Blush and Eye Palette นะคะอันนี้จะมีสีเบอร์ศูนย์สองกับสีเบอร์ศูนย์ห้าที่ลูกหมีชอบค่ะเดี๋ยวมาดูสีเบอร์ศูนย์สองกันก่อนนะคะสำหรับ palette นี้เนี่ยก็จะเป็นโทนประมาณนี้ค่ะเป็นน้ำตาลน้ำตาลแดงๆส้มๆนิดนึงค่ะจริงๆก็คือสีใกล้เคียงกับตัว ที ซี อี มากเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีสีให้เลือกเยอะมากกว่านั่นเองค่ะแล้วก็จะมีเป็นโทนน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลจริงๆนะคะส่วนด้านบนก็จะเป็นสีนูดๆเนาะเอาไว้ทาเปลือกตาได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบเนื้อ matte ใช่ไหมแล้วก็ส่วน glitter ของเขาจะเป็นแบบมันจะไม่ใช่ glitter สิทุกคนอันนี้จะเป็นเนื้อ shimmer นะคะ shimmer จะเป็น shimmer เนื้อละเอียดมากๆค่ะทุกคนแล้วก็ shimmer ก็คือวิ้งอยู่นะสำหรับใครนะคะอยากหา palette แต่งตาที่แบบราคาน่ารักนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีให้เลือกหลายสีมากๆเลยแล้วก็เป็นโทนสีที่ลูกหมีว่าใช้ได้จริงทุกสีนะคะแบบสามารถเนี่ยอย่างลูกหมีเองลูกหมีก็คือใช้ทุกสีเลยนะเพราะว่าเห็นจากรอยที่ใช้นะคะไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่าเออสีนี้ใช้ยากหรืออะไรแบบนี้นะเนื้อของเขาเนี่ยก็สีชัดค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ fall out ในระหว่างวันนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง palette ที่ถูกและดีที่เราว่าเออลองดูกันสำหรับใครที่ชอบโทนประมาณนี้ค่ะแบรนด์เมลินดาเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นสี Dusty Pink นะคะจะเป็นโทนชมพูอมน้ำตาลค่ะมีติ่งน้ำตาลน้ำตาลอมส้มๆนิดนึงนะคะสำหรับสองอันนี้นะมันก็จะเป็นโทนสีที่ใช้ง่ายเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็ palette เนี้ยลูกหมีว่าคุ้มตรงที่ว่าเราสามารถนำเนื้อ matte ตรงนี้นะคะหรือว่าเนื้อ shimmer ตรงเนี้ยเอามาทาแก้มได้ด้วยเพราะว่า palette เนี้ยคือเขาตั้งใจทำมาให้เป็นเหมือนแบบว่าอายแชโดว์ด้วยนะคะแล้วก็ blush on ด้วยไปในตัวเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนแต่งหน้าโทนแบบสดใสน่ารักนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความชมพูจ๋าขนาดนั้นก็จะมีความตุ่นๆนิดนึงใช่ไหมคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนใครชอบโทนสีประมาณนี้ก็ลองดูกันลูกหมีว่าอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะคะต่อมานะคะสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับ single eyeshadow อีกอันหนึ่งที่ลูกหมีก็ใช้แล้วชอบเหมือนกันนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะของ Merlesca ค่ะทุกคน Pearl Pigment Eyeshadow นะคะสีเบอร์ศูนย์ห้า Shiny Pink ค่ะนี่จะเป็น glitter แบบเนื้อฉ่ำๆจึ้งๆเลยค่ะคือจะเป็น glitter แบบ ฟาดแล้วก็คือถ้าเกิดทาลงบนเปลือกตาแล้วไม่มีใครที่ไม่ทักเราค่ะ เพราะว่าวันไหนที่ลูกหมีใช้ก็คือสมมติเรายืนอยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่ปากซอยก็คือเห็นตาเรามาก่อนแล้วนะคะ คือยังไม่รู้หรอกว่านั่นคือใครแต่ว่าตามาก่อนแล้วจ้ะจะว่าเป็นเนื้อยังไงดี คือเป็นเนื้อละเอียดค่ะทุกคน แล้วก็มันฉ่ำมากๆ คือเล่นแสงมากๆนะคะ อันนี้ก็คือใครชอบงานตาที่แบบดูนัวๆฉ่ำๆ เราก็แนะนำว่าเออ ก็ควรจะมีกันสักอันอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้แต้มกึ่งกลางตาอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ สวยฉ่ำอืมเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Top สิบ Favorite Eye Palette ของลูกหมีที่นำมาบอกต่อแล้วก็นำมาแชร์เพื่อนๆกันในวันนี้ รู้เลยว่าต้องมีเพื่อนๆแบบว่าแคปไว้บ้างแหละใช่ไหมใช่ไหมจริงๆเนี่ยก็จะเป็น Eye Palette ที่เราเนี่ยใช้ในคลิป How to แทบจะทุกอันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูกันได้เนาะเพราะว่าเป็น palette ที่เราใช้แล้วก็ชอบจริงๆนะคะ คือไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็หยิบขึ้นมาบอกแล้วบอกว่าชอบใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยเป็น palette ที่เราใช้จริงๆนะคะ ทุกคนก็ดูจากสภาพของน้องได้เลยนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละค่ะลูกหมีก็หวังว่าการนำมาแชร์ของลูกหมีในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ ลองไปลองสีลองเล่นกันดูก่อน เพราะว่าแต่ละชิ้นก็มีราคาเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือว่าเกือบเกือบถึงพันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเงินเป็นทองเนาะโอเคค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ติดค้างไว้นานมาก วันนี้ก็มาทำให้แล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรอนานกันนิดนึงนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมี แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเผื่อครั้งหน้าลงคลิปอะไรจะได้ไม่พลาดกันนะ ย้ำหน้าคลิปแล้วก็มาย้ำท้ายคลิปแล้วนะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ